บี เอ็ม Series เจ็ด นะครับ อ่า เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ คันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ เราตรวจเช็คนะครับ มี สอง อาการ อาการที่หนึ่งนะครับ คือตัวคอมเพรสเซอร์เสียนะครับ อาการที่สองก็คือตัวแผงระบายความร้อนนะครับ ตันไม่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ ทำให้ระบบร้อนจนสุดท้ายแล้วตัวแผงก็ดันรั่วด้วยนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ หลังกันชนหน้านะครับ ระหว่างช่างประกอบนะครับ เราจะ recheck นะครับ โดยการอัดลมนะครับ recheck ระบบส่วนอื่นๆนะครับ และส่วนที่ เพิ่งเปลี่ยนตัวอะไหล่ใหม่ไปนะครับ recheck นะครับ ว่ามีรั่วหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะแว็กเติมน้ำยาแอร์ตามสเปครถนะครับ และคันที่สองนะครับ ต่อมา BMW อ่า เอฟ สามสิบ ตัว Hybrid นะครับ รถคันนี้นะครับ มาด้วยอาการแอร์มีกลิ่นอับนะครับ เราตรวจเช็คนะครับ พบว่าในระบบนะครับ มีรั่วนะครับ ในระบบแอร์มีรั่วนะครับ เคสนี้รั่วที่ตัวคอยล์เย็นนะครับ รั่วที่ตัวคอยล์เย็น เราได้ทำการเปลี่ยนตัวคอยล์เย็นใหม่ ตัววาล์วฉีดน้ำยาแอร์ใหม่นะครับ ระหว่างนี้ช่างเริ่มประกอบภายในกลับเข้าที่นะครับ ที่นะครับ และส่วนด้านนอกนะครับ ช่างก็จะอัดลมนะครับ เพื่อ recheck ระบบนะครับ ก่อนที่จะแว็กเติมน้ำยา อ่า เหมือนกับคันซีรีส์เจ็ดเหมือนกันนะครับ